ตอนที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องของระบบพิกัดฉากและระยะห่างระหว่างจุด ก่อนอื่นเราก็มาดูระบบพิกัดฉากและระยะห่างระหว่างจุดก่อนนะคะเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์ของคู่ลำดับ ab โดย a เป็นจำนวนแรกส่วน b เป็นจำนวนที่สอง โอเคนะเราต่อมาเรามาดูก่อนเลยอย่างก่อนอื่นเราต้องรู้ระนาบของระนาบ x y ซึ่งเราเรียกระนาบ x y นี้เรียกว่า Cartesian Cartesian เนี่ยจะเป็นแกนก็คือแกน x แกน y เนี่ยค่ะ อย่างที่เรารู้กันแกน x แกน y ก็ x จะมีทั้งค่าบวกค่าลบส่วน y ก็จะมีทั้งค่าบวกค่าลบพอเราทำการแบ่งปุ๊บพอเส้น x y แกน x แกน y ปุ๊บมันจะเกิดจตุรภาพทั้งหมดสี่ส่วนก็คือจตุรภาพที่หนึ่ง สอง สามและสี่ ในแต่ละจตุรภาพนะ อย่างจตุรภาพสมมุติเราจตุรภาพที่หนึ่งเนี่ย x จะต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ y ก็ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ อย่างจตุรภาพที่สาม x จะมีค่าน้อยกว่าศูนย์ y น้อยกว่าศูนย์เห็นไหมคะมันก็จะแบ่งออกมาก็คือ แกน x แกน y ตัดกันเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสี่ส่วน โอเคนะต่อมาเราก็จะมาดูกันที่ว่า เราจะเห็นว่าจุดเนี่ยเราจะแทนด้วยเป็น p x y ใช่ไหมคะเราก็แทนจุด p แล้วก็บอกพิกัดเป็นค่า x ค่า y โอเคนะบอกโดยค่า x เนี่ยจะเป็นพิกัดที่ห่างจากแกน x เท่าไหร่ ส่วน y ก็ห่างจากแกน y เท่าไหร่ไปตามแกนแนวแกน y เรามาพิจารณาอย่างจุดของจุด เอ เอส อย่างจุด A เนี่ยถ้าเรานับมาปุ๊บทไปห่างจาก ศูนย์มาเท่าไหร่เอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมคะก็คือ A นี้มีค่าเป็นสี่ส่วนค่า y ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่เอ่ยเป็นสามก็เป็นสี่ สามค่า B เราก็ดูว่าห่างจากแกน x ไปเท่าไหร่ลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าใช่ไหมเพราะฉะนั้น x ก็มีค่าเป็นลบห้าส่วนค่า y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเป็นห้าเพราะฉะนั้นตรงจุด B นี้ก็จะเป็นลบห้ากับห้า โอเคดูจุด C ดูจุด C ก็ได้ค่ะ C เนี่ยสมมุติว่า C ค่า x เป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหกเพราะฉะนั้น x จะเป็นค่าเป็นลบหกส่วนค่า c ก็คือลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่เพราะฉะนั้นจุด C ก็จะเป็นลบหก ลบสี่ถามว่าลบหก ลบสี่ตรงนี้เราเรียกจตุรภาพที่เท่าไหร่เอ่ยเราเรียกเป็นจตุรภาพที่สามถูกไหมคะอย่างจุด A อยู่จตุรภาพที่ไหนเอ่ยจตุรภาพที่หนึ่ง จุด B อยู่จตุรภาพที่สองโอเค เราดูต่อไป ต่อไประยะห่างระหว่างจุด A และจุด B เราแทนด้วย เห็นไหมคะเราแทนด้วย เครื่องหมายขีด ab นั่นตรงนั้นเราเรียกว่าระยะห่าง ระยะห่างเกิดไง ทำหาได้จากสมการก็คือ ผลต่างของ x กำลังสองบวกผลต่างของ y กำลังสอง ก็คือ สมมุติว่าจุด A กับจุด B ห่างกันยังไง โอเค เราก็จะเราก็หาผลต่างของ x ใช่ไหมคะ ผลต่างของ x ก็คือ delta x delta x ก็คือ x สองลบ x หนึ่งถามว่าแล้วถ้าเป็น x หนึ่งลบ x สองได้ไหมได้ เพราะว่าเนื่องจากเป็นยกกำลังสองเพียงแต่ว่าถ้าเกิดนักศึกษาเอาจุด A เป็นจุดเริ่ม ก็ต้องเอาจุดอ่าก็ต้องเอาทั้ง x หนึ่งและ y หนึ่งเป็นจุดเริ่มด้วยกันทั้งคู่ คือพูดง่ายๆตรงนี้ก็คือ x สองลบ x หนึ่งยกกำลังสองบวกด้วย y สองลบ y หนึ่งยกกำลังสองถอด square root หรืออีกคนนึงบอกว่าถ้าเราทำเป็น x หนึ่งลบ x สองยกกำลังสองบวกด้วย y หนึ่งลบ y สองทั้งหมดยกกำลังสองถามว่ามีค่าเท่ากันไหม เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นคือจะเอาจุดไหนเป็นจุดเริ่ม ก็ต้องเริ่มทั้ง x และ y โอเคนะ โอเค ดูไปต่อ พอไปต่อปุ๊บ อ่า สมมุติเรากำหนดมา สอง จุดเป็นจุด A แล้วจุด B อยู่บนระนาบ x y จงหาระยะห่างระหว่างจุด A B ก็คือหาระยะห่างระหว่างจุด A และ B ถูกไหมคะ สมมุติเราเอาจุด B เป็นจุดเริ่ม เราก็เอาหาผลต่างก็คือ ห้า ลบ ลบ สาม ทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมเอ่ย ห้า ลบ ลบ สาม ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยผลต่างของ y ก็คือลบห้าลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองโอเค ห้า ลบ ลบ สาม ก็กลายเป็น ห้า บวก สามกำลังสองก็ออกมาเป็น แปด แปดกำลังสองส่วนข้างหลังลบห้าลบหนึ่งก็กลายเป็นลบหก ลบหกกำลังสองก็กลายลบหกกำลังสองไม่ใช่ลบสาม สามหกนะคะลบหกกำลังสองลบลบเป็นบวก เพราะฉะนั้นหก หกก็กลายเป็นสามสิบหก หก สี่บวกสาม หกออกมาเป็น square root หนึ่งร้อยถอดออกมาได้สิบโอเคนะครับเพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่างจุด A และจุด B จะมีค่าเท่ากับ สิบ พอเราได้ระยะห่างต่อมาเราก็มาหาจุดกึ่งกลางระหว่างจุด A และ B ทำยังไงเอ่ย ก็คือเอาค่า x มาบวกกัน ค่า x ของสองค่าบวกกันหารสอง y บวกกันสองค่าหารสองโอเคนะ พอนี้สมมุติว่าเราหาจุดกึ่งกลางระหว่างจุด A B ทำไง ก็เอาลบสามบวกกับห้าหารด้วยสองกับหนึ่งบวกกับลบห้าหารด้วยสองถูกไหมคะ พอได้ออกมาปุ๊บจุดกึ่งกลางออกมาจะกลายเป็นหนึ่งกับลบสองโอเค ตรงนี้ก็คืออย่างที่เราบอกกันก็คือในตอนที่หนึ่ง หนึ่งต้องการให้นักศึกษารู้ระยะพิกัดฉาก แล้วรู้ว่าระยะห่างระหว่างจุด แล้วก็จุดกึ่งกลางระหว่างจุด